สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SSC wacth Talks นะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง omega บ้างนะฮะ เพื่อนๆอาจจะเคยฟังคลิปของผมพูดถึง omega มามากมายนะฮะผมเคยพูดกับเพื่อนๆว่าที่สุดของ omega คือเรือนไหนไปแล้วนะครับแต่ว่าที่สุดของ omega เรือนนั้นเนี่ยมันคือที่สุดทางด้านพูดง่ายๆก็คือความคุ้มค่านะฮะเพื่อนบอกคุ้มค่าบ้าอะไรโคตรแพงเลยอันนั้นผมไม่เถียงนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อว่าจะซื้อ omega สักเรือนหนึ่งเนี่ย Speedmaster Platinum 321 ผมถือว่าเขาคือที่สุดละงั้นถ้าเราไม่เอาเรือนนั้นล่ะผมเอาเรือนนี้มาฝากครับเรือนนี้คือ Omega Speedmaster Professional Snoopy Limited Edition Gen 2 ทำไมจะเอาเรือนนี้มาฝากแบบเดียวกับ Rolex เลยใส่ก็สวยเก็บก็รวย <laughs> เพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยมาอีกแล้วไม่เปลี่ยนมุกบ้างเลยเอ้ยมุกเดียวกันขายหลายๆรอบนี่แหละเด็ดแต่เรือนนี้เนี่ยมันเด็ดยังไงครับมันเด็ดตรงที่ว่ามันเป็นนาฬิกา omega น่าจะไม่กี่รุ่นที่เก็บแล้วมูลค่าราคาที่มันเพิ่มค่าขึ้นเนี่ยมันแซงหมดโรเล็กว่าเจ๋งว่าแกร่งก็สู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้เนี่ยตอนซื้อมาเนี่ยมันประมาณหลักประมาณ 200,000 ช่วงที่มันไปโหดร้ายที่สุดเนี่ยมันไปถึง1.8 ล้าน <laughs> มันขึ้นไปถึงโอ้ 8-9 เท่านะฮะซึ่งทุกวันนี้เนี่ยต่อให้ว่าตอนนี้ ราคาของนาฬิกาเนี่ยมันลงมาพอสมควรเนี่ยตัวนี้ก็ยังอยู่หลายเท่าตัว ของค่าตัวของเขาอยู่ก็ยังทะลุ7หลักอยู่นะนาฬิกาเรือนนี้นี่มันก็เลยกลายเป็นว่าใส่ก็สวยเก็บแล้วก็โคตรรวย <laughs> นะ omega ก็มีตัวที่ขิงเขาได้เหมือนกันนะครับนั้นทำไมเขาถึงได้รับความนิยมขนาดนี้ข้อที่1ก็คือเขาเป็นนาฬิกา Speedmaster Professional ที่ทำเป็น Limited Edition ซึ่งหลังๆเนี่ยทำไม omega จะไม่ยอมทำ Limited ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะฮะจะบอกว่าจะไปขิงกับ Rolex ว่า Rolex ไม่ทำ Limited ฉันก็จะไม่ทำ Limited แต่ว่าผมบอกเพื่อนๆเลยว่าการที่ไม่มี Limited เนี่ยเราจะให้คนมาตามเก็บคุณทุกรุ่นทุกตลอดเวลาเนี่ยมันยากมากอย่างผมเนี่ยพอเขาไม่ออก Limited นี่ผมเคว้งเลยนะเคว้งยังไงช่อง omega ผมทำต่อไม่ได้เลยเพราะผมไม่รู้จะไปต่อยังไงฮะเพราะนาฬิกามันก็ซ้ำวนก็วนอยู่แค่นั้นเก็บก็ไม่รู้จะเก็บอะไรเพราะว่าคุณจะเก็บ Speedmaster Professional เดินเข้าไปในร้านมันก็มี Speedmaster Professional นะก็ตัวคลาสสิกมันก็คลาสสิกของมันมันไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ถ้าเผื่อว่าคุณจะเก็บตัวพิเศษตัวที่มันมีการเปลี่ยนแปลงออกกันทุกปีทุกๆปีก็ออกแต่ละสีคุณจะตามหมดทั้งหมดมันก็ไม่ไหวแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเราจะทำยังไงนั้นพอไม่มี limited ก็เศร้านิดหนึ่งนั้นตัวนี้เนี่ยที่เขา ราคาเนี่ยมือ2เนี่ยดีมากก็เพราะ1เขาเป็น limited นะ2ก็เป็นหน้าขาวซึ่งเป็น ไม่ปกติ3คือเขา X กับ Apollo 13 จริงๆเรียกว่า X ก็ไม่ถูกนะเพราะจริงๆมันก็คือ Omega Speedmaster เนี่ยเขา Limited Edition เนี่ยเขาก็ทำคู่กับโครงการอวกาศของ NASA อยู่แล้วนะ ซึ่ง Apollo 13 ก็คือตัวหนึ่งเพราะงั้นตัว Apollo 13 เนี่ยมันเป็น Silver Snoopy Award นะซึ่งมันก็มีความน่ารักของ Snoopy อยู่ มันก็เลยทำให้นาฬิการุ่นนี้เนี่ยมันมีความ เป็น limited มันมีความน่ารัก แต่ความน่ารักนะที่นี้เนี่ยมองบนหน้าปัดแทบไม่เห็นขาวจั๊วเลย จะมองเห็นก็คือต้องปิดไฟ แล้วก็ดูแสงที่มันสะท้อนนะ LumiNova ขึ้นมาเนี่ยนะเราถึงจะเห็นว่ามันคืออะไรนะนักวาดภาพที่ดังๆ ส่วนใหญ่ตายก่อนโคตรดัง ค่อยดังฉันใดนาฬิกาเรือนนี้ก็เช่นกันนะตอนออกมาใหม่ๆไม่มีคนซื้อนะ คนเริ่มเห็นค่าเริ่มอยากจะมาตามเก็บ นะของก็เริ่มหายจากตลาดไปแล้วนะตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าผลิตน้อยนะผลิตแค่1,000 กว่าเรือน มันก็เลยทำให้ว่าเขามีน้อยแล้วเขาก็ สวยแล้วเขาก็เป็น limited เขาก็เลยเหมือนกับดาวค้างฟ้านะฮะก็ทำให้รุ่นนี้เนี่ยก็เป็นที่นิยม จนถึงปัจจุบันนะแต่ว่ามันหาซื้อยากมากนะครับดังนั้นใส่แล้วใครๆก็มองนะฮะใส่แล้วก็บอกโอ้เรือนนี้ตอนนี้ราคานู้นราคานี้แล้วรวยไง <laughs> ใส่แล้วก็สวยเก็บแล้วก็รวยนะตามคอนเซ็ปต์ที่ผมพูดไป ยังไงก็ตามผมว่าถ้าเพื่อนๆจะเก็บ Speedmaster แล้วมีงบเก็บ Platinum ก่อน นะเพราะว่าผมว่า Platinum ก็จะไปเรื่อยๆ แล้วก็เครื่อง 321 ด้วย ตัวนี้เขา limited ที่หน้าปัดถึงแม้ว่าเขาจะมูลค่าการตลาดมันจะเพิ่มสูงขึ้นเยอะ แต่เนื่องจากว่าเขาเป็น limited ที่เปลี่ยนหน้าปัด มันก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากมายในฐานะที่ผมคิดนะฮะ นี่ตั้งแต่ผมซื้อมาผมไม่เคยใส่นะฮะ ยังเป็น NOS อยู่ แต่วันนี้เพื่อที่จะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดู ผมก็สับมันขึ้นข้อ แต่ผมก็ยังไม่ได้ปรับเวลาอยู่ดี <laughs> เผื่อฟลุกๆมีใครมาซื้อจะได้ราคาดีๆนะครับ ชอบไม่ชอบคลิปผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ นี่คือที่สุดของ omega ที่สุดของ Speedmaster ที่ ใส่ก็สวย เก็บก็รวย เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ